สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ยังอยู่ที่ตามติดชีวิตรถขุดดั้มครับ ช่วงนี้เหมือนเดิม มาติดตามสเต็ป 2 กันหน่อย สังกัดทีมงาน ส.ดอกดินครับพี่น้อง ตอนนี้ โอ้ สีชมพู หวานแหววเลย โอ้ เขียนบอกว่าแกรนด์แบทเทิล 135 SR รุ่นนี้ หรือว่า 13 ตันครึ่ง สังกัดทีมงาน ส.ดอกดิน บายเจ๊กุ้ง เราไปนะเกย รถคันนี้มาจากแถวไหนนี่ เขาบอกว่าแถวเพียรามนะ <laughs> โอ้ วันนี้ล.โหลนเดินทางมา วันหยุดสุดสัปดาห์วันนี้ เดินทางมาเอาสติ๊กเกอร์มาให้ทีมงานนะพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานบอกว่า อยากจะเพิ่มแรงม้าจาก ล.โหลนแล้ว เห็นหลายๆ ทีมงานได้แรงม้าจาก ล.โหลนไปนี่ โอ้ รถมันวิ่งดีกว่าเดิม เขาว่าอย่างนั้น เอาสติ๊กเกอร์มาฝากครับ ทีมงาน ส.ดอกดิน FC ทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ยังไม่แปะนะนี่ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนจะแปะ เขาว่าอย่างนั้น เดี๋ยวลองดูช่วงบ่ายครับว่ารถจะแรงกว่าเดิมไหม <laughs> เพิ่มแรงม้าได้ 30 แรงพี่น้อง ไม่เชื่อลองดูพี่น้อง ตอนนี้แมคโครขึ้นไปแล้ว แปะยังนี่ โอ้ ลอกนาบางๆ ครับ เขตโซนนี้แถวนี้ ตำบลตรงนี้ นี่ไม่เหมือนแถวบ้านผมนะพี่น้อง ดินเขาก็จะก้อนๆ นะนี่ แล้วก็ลอกบางมากเลย 10 กว่าเซนแค่นั้นแหละ น่าจะไม่ถึง 20 เซนครับ ดูครับ ขุดๆ เอาแต่รอยฟันนั่นนี่ ฟันบุ้งกี๋ โอ้ แต่ราคาน่าจะดีอยู่ครับ อยู่บ้านขวาวน้อยครับตอนนี้ แปลงเดิมบ่อเดิมเลย บ้านขวาวน้อยครับ ตำบลตั้งใจ อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้ เดี๋ยวต้องสอบถามพี่โชเฟอร์กันสักหน่อยแล้วว่าคันนี้มาแบบไหนอะไรยังไง ใช้กี่ปีแล้วนี่ โอ้ โอ้ เจ้าเลยครับ ขออนุญาตครับ สวัสดีครับผม
ครับ ครับ
โอ้เนี่ยพี่โชเฟอร์กี่ปีแล้วพี่คันนี้ ตั้งแต่ซื้อมา
มา5-6 ปีแล้วครับ
5-6 ปีแล้วครับโอ้แต่ก่อนมันเป็นสีโกเบบ่แล้วทำไมบ่สีนี่หรือว่ามาจากนู่นเลย
นี่เลย
มาแบบนี้เลย
ครับ
โอ้เอามาจากไหนครับนี่
น่าจะ
บางนาบ่
ไม่ได้ไปบางนาหรอกน่าจะอยู่ แถวไหนเรายังไม่ได้ไปเอา
โอ้
แก่แล้วแต่
น่าจะแถวภาคกลางครับตอนซื้อมาก็อย่างนี้เลยจัดมาเท่าไหร่ครับแต่ก่อน
โล90 กว่า
90 กว่านะอู้ ครับขอบคุณมากครับ รถราคา90 กว่าครับนี่ Grand Battle 135 SR อู้น่าจะ นี่ครับ น่าจะมาจากนี่แหละนี่ บริษัท อะไรนี่ RTO ประเทศไทยจำกัดครับให้เช่าเครื่องจักรในงานก่อสร้างทุกชนิดขายเครื่องจักรมือสองสภาพดีนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับนี่ อู้น่าจะมาจากนี่แหละครับนี่ อ่านว่าอะไรครับนี่ RTO ประเทศไทย คันนี้ครับ โอ้ เจ้าเลยเจ้าเลย ย้อนไปเมื่อประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วครับจัดมา 900,000 กว่านะพี่น้องคันนี้ โอ้ เยี่ยมเลยครับ ชมพูหวานแหวว มาสังกัดอยู่ที่อำเภอเมืองสุรินทร์ ดูบันท้ายแกนี่กลมๆนะพี่น้อง สดทรงองค์เอวไม่ธรรมดาเลยรถขุดคันนี้ ต่างจาก120 104นี่ก็คือ ไม่ยื่นเยอะครับนี่ยื่นออกมานิดเดียวเอง น่าจะประมาณ น่าจะไม่ถึงเมตรครับ ประมาณ 80-90 เซน แต่ว่าใหญ่ครับได้ใหญ่ ได้สูง ดูบึกบึนครับ ไม่ยาวไม่ยื่น ขับสบายนะครับนี่ไม่ต้องกลัวข้างหลังโดนอะไร โอ้ ผมจะให้ชม รอบๆรถนะพี่น้องช่วงล่างก็ ยังไม่มีอะไรเสริมนะช่วงล่างนี่ ยังเดิมๆครับใบแท็กน่าจะประมาณ ใบแท็กขนาดนี้ใบแท็กเท่าไหร่ครับนี่ น่าจะเป็นใบแท็ก60ครับใบแท็กนี้น่าจะเป็นใบแท็ก60 เซน ประมาณนั้นใช่ไหม เดี๋ยววัดดูก่อน ประมาณนั้นครับ60หรือ50นี่แหละครับ50บอกขนาดนี้ โอ้ มี carrier บนอยู่1ตัวแล้วก็ roller ล่าง1 2 3 4 5 6 6ลูกครับ roller ล่าง6ลูก ล้อนำขนาดนี้ประมาณกี่นิ้วนี่ ถึง18 19ไหมครับล้อนำนี่ ผมก็ไม่ค่อยทราบนะก็กะเอาครับ อันนี้ sprocket โอ้ยังเหลือเยอะครับสภาพยังสมบูรณ์มากรถขุดคันนี้ เครื่องยนต์น่าจะเป็นอะไรนี่มิตซูหรืออิซู ยังไม่แน่ใจนะพี่น้อง บุงกี5ฟัน1 2 3 4 5ครับบุงกี5ฟัน ใหญ่อยู่ครับนี่น่าจะ 0.6 แล้วครับบุงกี boom arm อู้ตรงเต็งใหญ่มาก ตัวเดินน่าจะเป็นไฮดาร์ครับน่าจะเป็นไฮดาร์นะ นี่ ใช่ไหม อ่านว่าไฮดาร์เนาะ ตัวเดินครับ อ่ะ รถดำมาแล้ว มาชมการทำงานของเขาครับ ทีมงานสอดอกดินบายเจกุ้งสังลุย จัดจ้านย่านพระราม <laughs> มาอยู่แถวนี้แหละแถวโคกพระ เจกุ้งอยู่แถวโคกพระนี่เท่าแก่หางาน จัดจ้านเลยแถวนี้นี่วิไป เอ้ย ทวาลิเกกันละเกกล้วยหอมนะครับนี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูการทำงานของเขาอีกสักครั้งหนึ่งครับ ตั้งรับโดยเจ้าร็อก ร็อกในตำนาน หรือว่าร็อกไม่มีวันตาย ตำนานที่ยังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ตอนนี้ การ์ตูนนี่เขาเรียกการ์ตูนอะไรนี่ผมลืมแล้วนี่เขาเรียกอะไรครับนี่ตัวนี้ ไอตาเดียวนี่ เหมือนการ์ตูนเวิร์กพอยต์เลย โอ้ เอา มาเรือคันนี้สักครั้งหนึ่ง ฝุ่นตลบอบอวนเหลือเกิน โอ้โห อ๋อ น่ารักแท้ <laughs> โอ้ เสียงแตรหวานๆครับ จากเจ้าร็อกคันนี้ โอ้ ทันเม็ดลิน ไปกินแอนตาซินมาแล้วหายปวดแล้วเพราะอย่างนั้น <laughs> เอามือคลุมท้องไว้ทำไมนั่นเอาออกได้แล้ว ผ้าโพกหน้าสีแดง ป้องกันโรค <laughs> โอ้แอร์ใหม่ครับคันนี้ แผงแอร์ใหม่เลย บังฝุ่นหน้าเต็ม ท่อนเดียวเลยเต็มบึ๊บ น่าจะ2 เมตรเท่าไหร่นี่2 เมตร 8วันนี่ บังฝุ่นขนาดนี้นี่โหจัดไปน้อง ร็อกกี้ตาหวาน วัยรุ่นสร้างตัว ตรงรุ่นขุนแผนเมืองย่า จูเนียอะไรแต่ง มีอะไรอีก สติ๊กเกอร์ซิ่ง19โอ้มาจากไหนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต่อไปก็ล.โหลนครับล.โหลนอยู่ตรงไหนล.โหลนน่าจะอยู่ตรงกลางนะ นี่ตรงนี้แหละล.โหลน <laughs> เพิ่มแรงมาไม่เชื่อผมลองดูครับ มีแพนด้าด้วยโอ้แพนด้าแพนด้านี่นะแพนด้า กระทะทำสีด้วยการสีบรอนซ์ ลั่นมานี่โอ้น่าจะไม่วนครับทีมงานนี้เน้นแรงเน้นแรง ไม่เน้นเปรต โอ้ ดูไปแล้วเห็นสองคันนะนี่ ไปทางไหนหมดเขาบอกว่าโรโบคอปยางแตกนะยางแตกอยู่ตรงไหนนี่ ล้อรถต้องออกไปตามหรือเปล่านี่ โอ้ วิ่งฝุ่นตลบอบอวน โอ้ ไปถลึมพ่องถลึมเลยแบบไหน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นต่อไปครับ มาแล้ว ท่านร็อกสายคลาสสิก โอ้บังฝุ่นหลังเต็มเนี่ยนี่ไม่ธรรมดาเด้นี่ร็อกคันนี้ ปากแตรลั่นด้วยนี่โชว์แตรไหมนี่ โอ้ เดี๋ยวขอสเต็ปแตรแกสัก หนึ่งซิงเกิลครับนี่ร็อกคันนี้ ขอแตรหน่อยเป้ขอแตรหน่อย เจ้าเลยเจ้าเลย โอ้แตรหวานหวาน จัดเต็ม <laughs> ปั่นขยานยังปั่นขยานยังแต่บอกขยานปีนี่ซิงออนแล้วเนี่ยสบาย <laughs> โอ้ พระคุณพ่อแม่ ส.ดอกดิน by เจกุ้ง FVN 195 HP หรือว่าพลัง 6 HE นะพี่น้อง ถ้าร็อกกี้นี่จะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของเขาคือตรงนี้พี่น้องถ้าเปลี่ยนตรงนี้นี่เปลี่ยนสายรถใหม่นี่จะสวยงาม <laughs> มันไม่เหมือนกันนะนี่ตรงนี้นี่ใช่ไหม กระจังหน้านี่ โอ้ คันนี้ขากระจกเดิม ขากระจกเดิม แต่ว่าใส่หลังเตา ข้างละประมาณเท่าไหร่ 7-8 บานนี่แหละ ข้างนี้บานเดียว เราจะเอาใบไม้มาใส่นะนี่ข้างนี้นี่ พี่โชเฟอร์บอกว่าใบไม้ไม่มี มีแต่ใบกระท่อม ต้มหรือยัง เอามา sample ดูหน่อยสิ โอ้ ผมพละกำลังทันรอก โอ้ เจ้าเลยเจ้าเลย หอยตะลุ่ม ขแมรไป สากอยมาให้แต่ไปพ่องถลุม แบบไหน เดี๋ยวเราปิดขั้นสุดท้ายครับ สเต็ปการขุดพี่น้อง ก็จะเกาและขูดเข้ามารวมกันไว้ก่อน เป็นกองๆอย่างนี้ครับ นี่คือเทคนิคการ ลอกนาบางนะพี่น้อง จะขูดเอาขูดเอาตักใส่เลยแบบนี้ มันได้ทีละน้อยมันเสียเวลาครับพี่โชเฟอร์เขาว่าอย่างนั้นมันต้องขูดเอามารวมๆกันก่อน แล้วก็ยกใส่รถดำนี่ยกเอายกเอาเลยมันได้เร็วพี่น้อง ว่าอย่างนั้น ประหยัดน้ำมันกว่าครับเวลาขูดเข้ามานี่ขูดมากองขูดมากองนี่ จะใช้การทำงานของระบบไฮดรอลิกของเครื่องน้อยกว่านะ แล้วก็พอมากองรวมกันเสร็จก็จะตักขึ้นรถ งั้นจะดีกว่าครับดีกว่าตักขึ้นรถทีละน้อยทีละน้อยนี่มันหลายเที่ยวพี่น้อง มันหลายเที่ยวครับการสวิงตัวการยกบูมยกอาร์มหลายๆครั้งนี่ก็เป็นการสิ้นเปลืองน้ำมันครับ ตักได้ทีละน้อยนี่สิ้นเปลืองน้ำมัน โดยไม่จำเป็น เขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ได้ฟังข้อมูลมาเบื้องต้นครับทางด้านความรู้เล็กๆน้อยๆ ของพี่โชเฟอร์ครับ โอ้แมคโครคันนี้นี่ มาตรฐานมาตรฐาน อยู่มุมไหนก็สวยครับนี่ เก็บภาพไปดูหน่อยล.โหลนนี่ มาแล้วคันสุดท้าย ซีรีส์500ฮีโนเมกา คันนี้ตอนเดียว ตอนเดียวนี้อะไรนี่ เป็น 7E มันนี่หรือว่าปั๊มสายนี่ ตีลิลิงตีลีดีดิง <laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่น คันนี้เจ้ามิกาจู มาดูกันว่าเขาใส่กี่ตักครับเรามาปิดเกมกับเจ้าคันสุดท้ายครับผมตักแรกใส่ไปแล้ว ตักที่2ครับ น่าจะประมาณ7ตักนะผมว่าอันนี้ตักที่3แล้ว งานเที่ยวครับประมาณ7ตัก ถ้างานแบกหน่อยก็ประมาณ9ครับ ตามที่ผมเคยนับนะ มุงกีขนาดนี้ ตักที่4ครับผม ตักที่5ตักที่6ครับ น่าจะประมาณ7ตักด้วยประมาณ น่าจะไม่ผิดครับนี่ กะได้เลยนะพี่น้องน่าจะประมาณนี้แหละครับ งานเที่ยวงานเที่ยว เจ้าเลยออกตัวครับผม กับเจ้าคันสุดท้ายของเรา โอ้ คันแรงคันแรง อันนะครับพี่น้อง ในช่องของผมช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับฝากพี่น้องด้วยครับผม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากติดตามให้กำลังใจในช่องผมด้วยแล้วก็ทีมงานนี้ครับส.ดอกดิน อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ บายเจกุ้งเขาว่าอย่างนั้นฝากด้วยครับเพื่อนๆคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปครับ สวัสดีครับ